สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนมาจะมามื้อนี้อิหล่าพากินสิพาพี่น้องมากิน ก้อยไข่มดแดงจ้าเป็นอาหารชั้นสูงเด้อค่ะพี่น้องจ้าเมืองไข่ตงๆบักหลายค่ะพี่น้องมาใหม่ๆเลยค่ะ เมืองพี่น้องหลานไปแง่มาพี่น้องได้หลายหลายมันได้ แบบเมืองเนี่ยสะออนหลายพี่น้อง มามามาเดี๋ยวสิก้อยให้พี่น้องเมืองเด้อค่ะเด้อ ก้อยง่ายๆค่ะ สะระแหน่ ซอยหอม แล้วก็ หอมแขกพี่น้อง ผงนัวถ้าผู้ใดมักเด้อค่ะแล้วก็บักพริกพริกป่นพริกสดซอย ข้าวคั่วนะคะจั่งค่อยหอมเด้อพี่น้อง นี่ ใส่หลายๆข้าวคั่วพี่น้อง น้ำปลาจ้ะ น้ำปลาบ่ต้องหลาย แล้วก็ความแซ่บความนัวพี่น้อง ใส่ปลาแดกลงไปค่ะ บ่ต้องหลายปานใดพี่น้องจักบ่วงหน่อยหนึ่งก็พอ เอาคลุกใส่รวมกันพี่น้องบัดทีนี้ เว้ย เมนูหากินยากเป็นเมนูตามฤดูกาลนะคะนี่ อาหาร พื้นบ้านพื้นเมืองพี่น้อง ไปหาแย่ไข่มดแดงซื้อเอาพี่น้องแย่มันยาก อืม อูรัวแห้ง นี่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้จ้ะง่ายๆนะคะแต่ว่ารสชาติอร่อยมากเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อคนละบวงสองบวงนำกันจ้ะ อื้อหือ ถูกใจ น้ำลายแตกได้ดีค่ะ อืม อืม มันยังค่อยแซ่บน้องคำใหญ่จังซี้ อื้อหือ แซ่บ ไข่มดแดงมันจะ มันนะคะแล้วก็มีหวานเบาๆ แตกปุในปากก็โลด และดีจ้ะ ให้หลับไปแง่เอาหลับก็แง่ไปเลยที่พี่น้อง บ่แม่นแง่ง่าย แง่ยาก มดแดงตอดอีกฮ้อนอีกจ้ะ อืม อันนี้หลานชายไปแง่มาให้กินพี่น้อง ไม่เป็นไร นี่น่ะ อืม เอาสะระแหน่จักนิดจักหน่อยเนาะ ก็แซ่บ โอ้ย แซ่บ เพีย อืม ถือปากค่าตะแสบไรพี่น้องเอาลืมบอกโปรโมชั่นกาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ บี เซเว่น นะคะพี่น้องจ๋าก่อนจะหมดเขตหมดโปรโมชั่นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะคะพี่น้องจ๋าเหลือสองวันสุดท้ายด้วยพี่น้องเด้อช่วยในเรื่องของ ควบคุมความดันนะคะ เบาหวานลดน้ำตาลในเลือดไขมันคอเลสเตอรอลร่างกายอ่อนเพลียนะคะ ตื่นขึ้นมาไม่สดชื่น ดื่มวันละหนึ่งถึงสองซองนะคะ พี่น้องจ๋าก่อนอาหารเช้าเป็นประจำทุกวันเด้อ โปรโมชั่นแคมเปญพิเศษนะคะ พี่น้องจ๋าซื้อหกกล่อง ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ปกตินี่หกกล่องราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ พี่น้องจ๋า ใครสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ อืม ว่าไปก็ต้องเกรงปากค่ะ ทำได้ไม่แตก อืม เอาคุณอ่ะ อือหือ กินเบิร์ดบนน้ออะไรปะเนี่ย กินมันนี่กินเล่น ถ้ากินกับข้าวซีแซ่บอีกแบบนึงค่ะ แม่เป่งกับมี่ เห็นไหมพี่น้อง ก้อยแข็งๆด้วยค่ะ ก้อยไข่มดแดง เฮียก้อยมีน้ำบ่แซ่บ ก้อยแข็งๆ ไหวแมงวันไหม อืม ใส่แกงหน่อใหม่เนาะ เอาคักจ้ะ ทางกินไปกับเปิดพัดลม เบาๆ เปิดแห้งเสียงมันเข้าคลิป เมื่อนี้นี่ลาไปอันนี้มาพี่น้อง ลาไปฉีดวัคซีนมา เข็มแรก เพื่อนเพิ่นไปสามเข็มเลยพี่น้อง ลานี่เข็มแรกอยู่จ้ะ ฉีดมาเมื่อเช้านี่โอ๊ยปวดกกแขนแห้งพี่น้อง แต่ว่าก็บ่มีอาการหยังปวดแค่กกแขน หมอเพิ่นให้ไปฉีดจ้ะ ตอนท้องใหม่ๆเพิ่นทันให้ไปฉีด ตอนนี้นี่เพิ่นให้ฉีดได้แล้ว อืม แซ่บ อืม จ้ะ แม่เป้ง แม่แป้งแม่เป้งกับสีส้มๆ แล้วว่าแม่เป้งตัวเขียวค่อยแซ่บพี่น้อง อันนี้มันได้ตัวน้ำตาลเนาะ อืม เว้ย เป็นหลายเติบตัวเนี่ย อืม อย่าว่าบ่อิ่มเด้อ ไข่อะบวงบักใหญ่ ไข่มดแดงมันมีน้ำไหมจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บ ไปซัดไปจัดไปหามากินเด้อพี่น้องเด้อแง่บ่เป็นก็ไปซื้อเขามากินเลยค่ะพี่น้องซื้อเขามันจังค่อยง่ายเด้อพี่น้องบ่ต้องฮ้อนบ่ต้องถึงมันตอดนะคะพี่น้องจ๋านั่นล่ะก้อยไข่มดแดงแบบบานๆเฮานะคะพี่น้องจ๋าเป็นอาหารตามฤดูกาลอาหารชั้นสูงของภาคอีสานเฮานะคะพี่น้องจ๋าเอาสำหรับคลิปนี้ล่ะพากินไปแล้วสวัสดีจ้า